วันนี้นวันแรกของเดืนอนกุมภาพันธ์ก็จะมาแนะนำพระกรรมฐา,ากนกันตามปกติต้นเดือนเพราะว่าการเจริญสมาธิบรรดยาญยาโยมพุทธบริษัทมีสองแบบแบบที่หนึ่งคือทำอารมณ์ทรงตัวได้แก่การกำหนดรู้เราไม่ใจเข้าออกภาวนาด้วย ้าจิตปักที่ใดที่หนึ่งเมื่อจิตจับเฉพาะที่ใดที่หนึ่งดู้ลมหายใจก็ออกก็ดีรู้คำภาวนาก็ดีก็ถือว่าเป็นสมาธิแต่การที่สองสมาธิมาจากความคิดคิดเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งที่ท่าี่ที่ที่ท่านเรียกว่าอนุสติตามนึกถึงอย่างเรานึกถึงพระพุทธเจ้าจัดพระพุทธานุสตินึกถึงพระธรรมเป็นธรรมานุสติ นึกถึงประสงค์นป็นสังขารนสติใ้าก,การเจริญสมาธิถ้าทุกคนมีความเข้าใจก็ไม่หนักเวลาไหนถ้าร่างกับรางจิตใจมันต้องการจะหยุดจะทรงตัวเพราะตามใจมันนั่นหมายความว่าเราจ,จับลมไม่ใจเขาออกกับเขามาวนาไว้ที่ก็ทรงตัวแต่บางคราเราต้องการให้ทรงตัวมันไม่ทรงมันจะคิดกระปร่อยมันคิดไป คิดถึงไข่ขั้นต้นคิดถึงพระพุทธเจ้าก่อนขั้นที่สองคิดถึงพระธรรมขั้นที่สามคิดถึงพระอริยสงฆ์ถ้าขั้นที่สีน่นึกถึงศีลพอนึกว่าพูดไปถึงตอนนี้ก็นึกได้ว่าความจริงความเป็นประโสดาบันนี่ไม่ยาก